จากจุดเริ่มต้นโรงงานสบู่เล็กๆของครอบครัวได้ริเริ่มก่อตั้งธุรกิจเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ในชื่อบริษัทจุฬาอุตสาหกรรมจำกัด พัฒนาต่อยอดเรื่อยมาเป็นโรงงานผลิตสบู่และจัดจำหน่ายของใช้ภายในโรงแรม โดยได้ก่อตั้งบริษัท ซี แอล Commercial จำกัด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ดำเนินการธุรกิจเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน เรา บริษัท ซี แอล Commercial จำกัด ผู้ผลิตสบู่สำหรับ โอ อี เอ็ม ด้วยประสบการณ์ที่ยาวนานกว่า สามสิบ ปี เรายังคงมุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตอย่างต่อเนื่อง พร้อมยกระดับเป็นผู้ให้บริการแบบ One Stop Service โดยเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการผลิตสบู่ สบู่สมุนไพรไทย สบู่แฟนซี สบู่โรงแรมหรือ Perfume Soap และชุดของใช้ภายในโรงแรม Hotel Amenity บริการให้คำปรึกษา การสร้างแบรนด์ การพัฒนาสูตร เพื่อนำไปสู่การผลิตที่ตรงใจลูกค้ามากที่สุด ใส่ใจในทุกขั้นตอนการผลิต โดยคำนึงถึงมาตรฐานความปลอดภัย มีห้องแลบในการตรวจสอบคุณภาพทุกกระบวนการ และทีมงานค้นคว้า วิจัย พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ อีกทั้งยังให้ความสำคัญกับการปรับปรุงพัฒนากลิ่น โดยจำแนกเป็นโทนกลิ่นหลักๆ ดังนี้ กลิ่น Floral and Flower กลิ่น Fruity and Fresh กลิ่น Sweet Candy กลิ่น Nature and Blooms และกลิ่นอื่นๆที่ลูกค้าต้องการ บริการหลักของเรา ผลิตสบู่สำหรับ โอ อี เอ็ม สามารถเลือกสูตร กลิ่น สีได้ตามความต้องการ ด้วยกรรมวิธีการผลิต ดำเนินการภายใต้มาตรฐาน จี เอ็ม พี อาเซียน Cosmetics และ ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบหก สองพันเจ็ด สนุกกับการเลือกรูปทรงด้วยแม่พิมพ์ที่หลากหลาย สร้างจุดเด่นและความแตกต่าง ให้ผลิตภัณฑ์ของคุณไม่ซ้ำแบบใคร โดยโรงงานได้รับการรับรองจากทั้งกระทรวงอุตสาหกรรมและสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย บริการออกแบบบรรจุภัณฑ์ บริการบรรจุสินค้าด้วยวิธีที่ปลอดภัยและถูกต้องตามมาตรฐาน บริการจัดส่งสินค้าตามกำหนด บริการขึ้นทะเบียนจดแจ้งอย.ตามมาตรฐานกระทรวงสาธารณสุข และใบรับรองการส่งออก อีกทั้งเรายังเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายชุดของใช้ในโรงแรม ห้องพัก สปา และโรงพยาบาล สบู่ก้อน สบู่เหลว แชมพู หมวกอาบน้ำ และอื่นๆเป็นต้น ตลอดระยะเวลากว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมา เรายึดมั่นในวิสัยทัศน์ของเรา ส่งมอบงานตรงเวลา ผลิตสินค้าคุณภาพ ทำการค้าด้วยราคาที่สมเหตุสมผล พัฒนาทีมงาน และผลิตภัณฑ์เพื่อก้าวทันต่อความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยอยู่เสมอ และเรายังยืนหยัดในบางกรรมวิธีการผลิตที่เป็นการส่งเสริมสนับสนุนรายได้ให้กับแรงงานในชุมชน เพื่อดูแลคุณภาพชีวิตบุคลากรให้ดีที่สุด มุ่งสู่การเป็นองค์กรแบบยั่งยืน จากรุ่นสู่รุ่น เรายังเชื่อมั่นเสมอว่า การบริการหลังการขายคือหัวใจสำคัญในการค้า เชื่อมั่นไปกับเรา เชื่อมั่นในบริษัท ซี แอล Commercial จำกัด